บทที่ 11 นารู้ไหมว่าพ่อกับแม่ฉันเลิกกันแล้ว ภัทรพลเล่าเรื่องครอบครัวให้ศศินาฟังในวันหนึ่งที่ทั้งคู่อ่านหนังสืออยู่ด้วยกัน ปกติเขาไม่ค่อยชอบเล่าเรื่องส่วนตัวหรอก ไม่อยากให้ใครมาสงสาร ศศินาเหลือบตามองเพื่อนเห็นแววตาอ้างว้างในตาคู่นั้น อยากเล่าไหม ถ้าแกไว้ใจฉัน แกเล่าให้ฟังได้นะ ภัทรพลยิ้มเศร้า เพื่อนสนิทเขามีแต่ผู้ชาย เวลาคุยกับเพื่อนผู้ชายจะเป็นอีกแบบ เพื่อนสนิทสองคนของเขารู้เรื่องของเขาดี แต่ความเป็นผู้ชายจะปลอบกันแบบผู้ชาย เขาไม่เคยมีเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิงมาก่อน แม่ฉันเป็นคนสเปน ตอนเด็กๆฉันสนิทกับแม่มาก ภาพจำของฉันคือแม่ฉันเป็นคนใจดี อ่อนโยน อ้อมกอดของแม่อบอุ่น แวบหนึ่งของศศินาเห็นแววตาอ่อนโยนจากสายตาของภัทรพล เมื่อเขาได้นึกถึงแม่ ตอนที่ฉันอายุได้ 7-8 ขวบแม่ก็หายไป ตอนเช้าแม่มาส่งฉันขึ้นรถไปโรงเรียน แม่บอกให้ฉันเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน บอกแบบนี้ทุกครั้งจนฉันจำได้ขึ้นใจ แต่นารู้ไหม วันนั้นฉันกลับมาบ้านตอนเย็น ตามหาแม่จะเอาใบคะแนนสอบวิชาภาษาอังกฤษมาให้แม่ดู ฉันสอบได้คะแนนเต็ม แต่แม่ไม่อยู่แล้ว ภัทรพลมีรอยยิ้มเศร้า ป้าน้อมคนที่เลี้ยงฉันมาบอกว่าแม่ไม่อยู่แล้ว แม่เขาทิ้งฉันไปแล้ว ทั้งที่คืนก่อนที่เขาจะไป เขายังกอดฉันเอาไว้ทั้งคืน และบอกว่ารักฉันมากแค่ไหน ศศินามองเห็นเด็กชายตัวเล็กอายุ7 ขวบคนนั้น อยู่ภายในร่างสูงใหญ่ของชายหนุ่มตรงหน้า ไม่ว่าเวลาจะผ่านมานานแค่ไหน แต่ภัทรพลก็ยังเป็นเด็กคนนั้นอยู่ บางทีฉันก็อยากรู้นะนา ว่าความรักมันมีจริงๆไหมวะ ขนาดคนที่เขาน่าจะรักฉันมากที่สุด เขายังทิ้งฉันไปได้เลย ศศินาเอื้อมมือออกไปสัมผัสไหล่เพื่อนเบาๆ อย่างต้องการปลอบใจไม่มีคำพูด มีเพียงสัมผัสและแววตาเห็นใจ 10 ปีที่ผ่านมาฉันนอนฝันร้ายมาตลอด ฝันถึงวันที่แม่ทิ้งฉันไป ภัทรพลก้มลงมองมือตัวเอง เล่าเรื่องของเขาให้ศศินาฟัง เรื่องที่แทบจะไม่เล่าให้ใครฟังมาก่อน ตอนเด็กๆ ฉันนอนร้องไห้ตลอดเลยรู้ไหมนา เพราะคิดถึงแม่ ตอนอายุ 16 ฉันไปเรียนซัมเมอร์ที่อังกฤษ ฉันเคยไปสเปนคนเดียว เพราะอยากเจอแม่ แต่เขาแต่งงานใหม่ไปแล้ว มีลูกมีครอบครัวใหม่ ฉันมีน้องชายอายุต่างกัน 12 ปี มันเหมือนมีความหวังลึกๆ ว่าแม่จะกลับมาอยู่กับเรา แต่มันไม่มีทางเป็นจริงอีกต่อไปแล้ว ชั่วแวบหนึ่งศศินาสังเกตในตาของภัทรพลมีน้ำใสๆคลออยู่ ฉันไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใครเลย แม้แต่พ่อ ศศินานั่งฟังเงียบๆ เมื่อเห็นภัทรพลนิ่งไป เธอก็เล่าเรื่องของเธอบ้าง ฉันเกิดมาไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยสักครั้ง รูปถ่ายเดียวของพ่อที่ฉันเห็น คือรูปถ่ายในบัตรประชาชนเก่าๆของเขา ภัทรพลเงยหน้ามามองเพื่อนที่กำลังเล่าเรื่องของตนเอง สีหน้าของศศินานิ่งไม่ได้ทุกข์ตมหรือเจ็บปวด พ่อฉันเสียตั้งแต่ฉันยังไม่เกิด อ้อมกอดของพ่อเป็นยังไงฉันไม่รู้จัก ความทรงจำแม้เพียงนิดเดียวของพ่อฉันก็ไม่มี ชีวิตของฉันมีแต่แม่ แม่ของฉันเป็นคนที่เข้มแข็งมาก มันยากมากเลยนะที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะเลี้ยงดูลูกเพียงคนเดียว แต่ฉันก็ไม่เคยเห็นแม่บ่น รู้ไหมพีท เคยมีวันที่เราสองคนแม่ลูกไม่มีเงินเหลือสักบาท แม่ยอมอดเพื่อให้ฉันได้กินอิ่ม ตอนนั้นฉันถามแม่ว่าแม่ไม่หิวหรอ ทำไมไม่กินข้าว แม่บอกฉันว่าแม่ไม่หิว ให้ฉันกินเลย แต่พอฉันกินข้าวอิ่มเหลือเศษข้าวติดจาน แม่ฉันกินข้าวที่เหลือในจานจนหมด ศศินายิ้มเมื่อนึกถึงวันนั้น ตอนนั้นเธออายุแค่8 ขวบเอง ยังไม่ทันค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ว่าทำไมแม่ถึงทำแบบนั้น แต่พอย้อนกลับไปมองด้วยสายตาของคนที่โตขึ้น เธอก็เข้าใจในสิ่งที่แม่ทำ แม่ยอมอดเพื่อให้เธอได้กินอิ่ม พีทรู้ไหม แม่รักฉันมากขนาดนี้ ฉันไม่กล้าทำอะไรให้แม่เสียใจเลย ฉันมาอยู่ที่นี่ ฉันคิดถึงแม่ทุกวัน แต่ฉันก็ต้องอดทน ฉันอยากรีบเรียนให้จบจะได้กลับไปอยู่กับแม่ สิ่งที่แม่ทำ ทำให้ฉันไม่กล้าเหลวไหล แม่เป็นต้นแบบของผู้หญิงใจดี เข้มแข็งและอดทน ไม่ว่าแม่จะเหนื่อยแค่ไหน แต่แม่ไม่เคยปริปากบ่น แม่มีแต่รอยยิ้มอบอุ่นและความห่วงใยส่งมาให้ฉันเสมอ ถ้าวันนี้ฉันมัวแต่คร่ำครวญว่าฉันไม่มีพ่อ แม่ที่เป็นทั้งแม่และพ่อให้ฉันก็คงเสียใจมาก ภัทรพลฟังสิ่งที่ศศินาเล่าด้วยความรู้สึกจุกในอก พ่อของเขาเองก็ทำงานหนักทุกวันเพื่อหาเงินให้เขาใช้ แล้วพ่อจะรู้สึกแย่บ้างไหมนะ ที่เขาทำตัวมีปัญหา เขามัวแต่คิดว่าตัวเองขาด คิดว่าตัวเองมีปัญหา แต่เขาลืมมองไปว่าพ่อก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เมียทิ้งไปตั้งแต่ยังหนุ่ม เลี้ยงลูกชายมาคนเดียว แล้วยังครองตัวเป็นโสดมานานขนาดนี้ เขาจะเหงาไหม จะเศร้าไหม แถมไอ้ลูกชายคนเดียวยังทำตัวเกเรไม่เข้าท่าอีก ถ้าศศินาไม่เล่าเรื่องของเธอให้เขาฟัง เขาคงคิดไม่ได้ ทำไมไม่เคยมีใครบอกเขาเหมือนที่ศศินาบอกนะ นี่เขายึดตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลไปหรือเปล่า คิดแต่ว่าตัวเองขาด ไม่ได้มองว่าพ่อของเขาก็คงเจ็บปวดไม่แพ้กัน หรือแม้แต่แม่ ถ้าเลือกได้แม่ก็คงไม่อยากให้จบแบบนี้ ภัทรพลยิ้มออกมาเมื่อฟังเรื่องของศศินาจบ เหมือนความหม่นหมองลึกๆในใจมันคลายลง อาจจะไม่ได้หายไปเลย แต่เขารู้สึกดีชะมัด อยากกลับบ้านไปกอดพ่อแน่นๆสักที แต่เวลานี้เจ้าสัวอนันต์คงทำงานน่าเครียดอยู่ที่บริษัท ขอบใจมากนะนา ภัทรพลตบไหล่ศศินาเบาๆ ทำแบบเดียวกันกับที่เธอทำกับเขา ศศินาสอนเขาอะไรหลายอย่าง แม้เธอจะไม่ได้พูด แต่เขาเห็นในสิ่งที่เธอทำ หลายอย่างที่ศศินาทำ ทำให้เขาต้องกลับมามองตัวเอง ศศินาไม่เคยท้อแท้หรือบ่นว่าโชคชะตา เธอมีเลือดนักสู้และยิ้มรับทุกอย่างในชีวิตอยู่เสมอ เธอไม่เคยโทษดินโทษฟ้า แต่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ศศินาเก่ง เก่งในการใช้ชีวิต และการมองโลก เก่งจนบางทีเขาก็อายผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเธอ มีอะไรก็เล่าให้ฟังได้นะ แลกเปลี่ยนกัน โลกนี้คนที่แย่กว่าเรามีอยู่อีกเยอะ ศศินาปลอบใจเขา ภัทรพลยิ้มให้เธอ รู้สึกดีกับศศินา การอยู่กับศศินาคือความสบายใจ เธอเหมือนหลุมหลบภัย ปลอดภัยและเหมาะจะพักพิง2 เดือนหลังการเปิดเทอมก็เป็นช่วงสอบกลางภาค ภัทรพลอยู่ติวหนังสือกับศศินาบ่อยๆ วันไหนที่ศศินาไม่มีงานที่มินิมาร์ท หลังเลิกงานที่คาเฟ่ ภัทรพลก็มักจะชวนเธอไปอ่านหนังสือที่คอมเพล็กซ์ ซึ่งเป็นเหมือนแหล่งรวมของนักศึกษา ที่จะมานั่งสุมหัวกันในเวลากลางคืนเพื่อทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือ ประชุมกลุ่ม ทำรายงาน เขากับศศินาไปด้วยกันบ่อยๆ ช่วงนี้ไม่มีเวลาให้แซนดี้จนโดนอีกฝ่ายนั้นบ่นด้วยความน้อยใจตลอด แต่ภัทรพลก็อ้างว่าติวหนังสือเพราะใกล้สอบ เลยเหมือนห่างจากแซนดี้ไปโดยอัตโนมัติ น่าแปลกที่เขาไม่ได้เดือดร้อนเลยสักนิด แต่กลับมีความสุขกับการมาอ่านหนังสือดึกๆ แม้แต่ก๊วนวงเหล้าที่มักจะนั่งดื่มกันยังบ่นเขาเลย เพราะช่วงนี้ตัวติดกับศศินามาก นากับพีทนี่ยังไง ได้ยินว่าช่วงนี้ไปด้วยกันบ่อย เดียถามเธอในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่รอเรียนคาบเช้า ที่อาจารย์ประจำยังไม่มา และภัทรพลก็ยังมาไม่ถึง คำถามของเดียเป็นคำถามเดียวกับที่หลายๆคนถามเธอในช่วงนี้ เพราะมีข่าวลือว่าแซนดี้ดาวมหาวิทยาลัยเศร้า เพราะห่างกับภัทรพล คนเลยเอาไปลือว่าภัทรพลมีคนอื่น และผู้โชคดีที่อยู่ในกระแสข่าวเมาส์นี้ก็คือศศินา ช่างไม่ดูหนังหน้าของเธอเลยว่าความสวยมันห่างไกลจากแซนดี้อยู่หลายปีแสง ไม่มีอะไรเลยเดีย นี่มีคนมาถามเราหลายคนแล้ว พีเขาให้ช่วยติวหนังสือให้ พ่อเขาบังคับว่าให้ตั้งใจเรียนให้ได้เกรดดีๆ พีเขาไม่อยากให้พ่อผิดหวัง เขาเลยต้องตั้งใจมากเป็นพิเศษ เลยมาอ่านหนังสือกับเราแค่นั้น ถ้าเดียกับกี้อยากมาอ่านด้วยกันก็ได้นะ เราอ่านที่คอมเพล็กซ์ ภัทรพลขอให้เธอช่วยติวให้เขาจริงๆ เพราะเขาอยากให้พ่อดีใจ เขาอยากเอาเกรด 3.00 ไปอวดพ่อ มันก็แค่นั้นแหละ แต่คนก็ยังเอาไปเมาส์ นี่ตอบคำถามจนขี้เกียจจะตอบแล้ว เราก็ว่าอย่างนั้นแหละ แต่มีคนเอาไปลือว่าพีทเลิกกับแซนดี้เพราะมีคนอื่น แล้วเราก็ไม่เห็นพีทจะไปไหนมาไหนกับใครเลย ยกเว้นนา เดียพูดเรื่องข่าวให้ศศินาฟัง ใช่ที่ไหนล่ะ พีทเขายังไม่เลิกกับแซนดี้สักหน่อย ช่วงนี้แค่ใกล้สอบ เมื่อคืนแซนดี้ก็ยังโทรหาเราอยู่เลย ว่าให้ช่วยดูพีทให้ที เดี๋ยวพอสอบเสร็จทุกอย่างก็เป็นปกติแล้ว เมื่อคืนเธอต้องปลอบใจแซนดี้อยู่ตั้งนาน ภัทรพลไม่ได้มีใครเลย ติวหนังสืออยู่กับเธอทุกวัน นี่สงสัยต้องบังคับให้ไปหาแซนดี้บ้างแล้ว เดี๋ยวได้เลิกกันจริงขึ้นมาขี้เกียจปลอบคน เราก็ว่างั้นแหละ นี่เราก็ช่วยแก้ข่าวให้แล้วนะ ว่าพีทกับนาไม่มีอะไรกัน พีทเขาเคยบอกเราว่าไม่ชอบคบเพื่อนเป็นแฟน เพื่อนก็คือเพื่อน ใช่ไง คนก็บ้าบอลือกันไปได้ หิมะตกเมืองไทยเมื่อไหร่ค่อยมาลือว่าภัทรพลจะชอบเธอ บ้าเหรอ สาวๆแต่ละคนที่รอคิวภัทรพลมีแต่คนสวยๆ นั่นสิ ถ้าใครถามฝากเดียกับกี้บอกให้ทีนะ แซนดี้กับพีทเขายังคบกันอยู่ ส่วนเราเป็นแค่เพื่อน กับแซนดี้เราก็คุยด้วยบ่อย เดียพยักหน้ายิ้มออกมารู้สึกสบายใจมากขึ้น ภัทรพลไม่ได้มีท่าทีว่าจะชอบเธอ ทั้งที่เธอพยายามหลายครั้งที่จะสนิทกับเขา แม้จะไม่ได้บอกเธอตรงๆ แต่ภัทรพลก็พูดอ้อมๆกับเธอหลายครั้ง ว่าเขาไม่คบเพื่อนเป็นแฟน การเป็นเพื่อนยั่งยืนที่สุด เธอก็พยายามแก้ข่าวให้เมื่อมีคนสงสัย ว่าภัทรพลกับศศินาเป็นมากกว่าเพื่อน ถ้าภัทรพลคบกับศศินาจริง เธอคงรู้สึกเสียหน้ามาก เพราะศศินาด้อยกว่าเธอทุกอย่าง ทั้งฐานะ หน้าตา ครอบครัว ถ้าเป็นแซนดี้ยังพอทำใจได้หน่อย เพราะรายนั้นทั้งหน้าตาดี ฐานะดี พ่อก็ทำงานสถานทูต ได้สิ เดี๋ยวเราเคลียร์ให้ เดียรับปากอย่างเต็มใจ คุยอะไรกันอยู่หรอ ภัทรพลที่เพิ่งมาถึงส่งยิ้มมาแต่ไกล เห็นสาวๆจับกลุ่มคุยกันอยู่เลยเดินเข้ามาหา อ๋อ เปล่าหรอก นาชวนเราไปอ่านหนังสือที่คอมเพล็กซ์ด้วยกันน่ะ กี้บอกกับภัทรพล อ้าวเหรอ ไปด้วยกันไหม อ่านหนังสือด้วยกันดีนะ นาเขาช่วยติวข้อสอบให้ด้วย ภัทรพลเอ่ยชวนกี้กับเดียไปอ่านหนังสือด้วยกัน เราไม่ค่อยสะดวกนะพีท พ่อไม่อยากให้กลับบ้านดึก เดียรีบปฏิเสธ เธออยู่บ้าน เข้าบ้านไปแล้วขี้เกียจออกมาอีก ส่วนเราขออ่านที่ห้องดีกว่า กี้ปฏิเสธอีกคน พีท วันนี้เรามีธุระต้องงดอ่าน1วันนะ พีทไปหาแซนดี้บ้างสิ ไม่ได้ไปมาหลายวันแล้วไม่ใช่หรอ เดี๋ยวแซนดี้โกรธขึ้นมาจริงๆเลยยุ่งเลย ศศินาบอกกับภัทรพล เห็นสายตาที่มองมาอย่างสงสัยของเขา นาจะไปไหน วันนี้ไม่มีงานต่อนี่ วันนี้วันพฤหัส ศศินามีแค่งานที่คาเฟ่ นัดเพื่อนที่ร้านไว้จะไปกินข้าวกัน ภัทรพลหลีตามอง ศศินาเนี่ยนะนัดเพื่อนไปกินข้าว ฝนตกหน้าหนาวยังเป็นไปได้มากกว่า ใจอยากจะถามว่านัดเพื่อนคนไหน ผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ไม่อยากล้ำเส้นมากไป เขาเลยได้แต่เงียบ อาจารย์เข้าห้องมาพอดี เขาเลยเดินไปนั่งที่ที่ศศินาจองไว้ให้ แต่วันนี้เขากลับเรียนไม่รู้เรื่อง เพราะมัวแต่คิดว่าศศินานัดกับเพื่อนคนไหน เป็นอะไรพีท ถอนหายใจหลายรอบแล้วนะ วันนี้หน้าบึ้งเชียว เดียรอบสังเกตภัทรพลมาสักพักแล้ว อดรนทนไม่ไหวเลยต้องถามออกไป ขนาดเดียยังสังเกตเห็น แต่ดูสิศศินาไม่สังเกตเห็นบ้างหรือไงว่าเขาเนี่ยกำลังงอนอยู่ นั่งกินข้าวอย่างสบายใจอยู่ได้ศศินาเงยหน้าขึ้นมาดูมองเห็นจานข้าวมันไก่อยู่ตรงหน้าเขา เธอเลยเลื่อนจานเขามาเขี่ยผักชีกับแตงกวาออกให้ ภัทรพลมองสิ่งที่ศศินาทำให้แล้วก็ยิ้มออกมา จริงๆไม่ได้มีปัญหากับการเขี่ยผักออกจากจานหรอกนะ กำลังงอนเรื่องที่เธอจะหนีเขาไปกินข้าวกับเพื่อนคืนนี้ต่างหาก แต่พอเห็นกิริยาการเขี่ยผักออกจากจานให้ เขาก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ อ่ะ กินได้แล้ว กี้ที่มองอยู่หลุดขำออกมา นานี่ทำตัวเหมือนแม่พีชเข้าไปทุกทีแล้วนะศศินาหัวเราะตาม งงเหมือนกันว่ามีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ เดียมองทั้งคู่อย่างพิจารณา ดูยังไงก็ไม่เหมาะสมกันศศินาน่ะดูไม่คิดอะไรแน่ๆ แต่ภัทรพลนี่แปลกๆ เหมือนคนเรียกร้องความสนใจ นี่ถ้าเราไม่รู้ว่าพีชคบกับแซนดี้อยู่ เราคงคิดว่าพีชกับนาเป็นแฟนกัน เดียพูดออกมาเพื่อดูปฏิกิริยาของคนทั้งคู่ บ้าเหรอเดีย เดียก็รู้ว่าพีชมีแฟนแล้ว แล้วอีกอย่างถึงพีชไม่มีแฟน เรากับพีชก็เป็นแค่เพื่อนกัน พีชเขาไม่คบเพื่อนเป็นแฟนไง เดียจำไม่ได้เหรอศศินาเอ่ยออกมาทำหน้าไม่ถูก จำได้ พีชบอกเราเองว่าเขาไม่คบเพื่อนเป็นแฟน ตัวเราน่ะรู้ว่านากับพีชเป็นแค่เพื่อนกัน แต่คนอื่นเขาไม่รู้นี่ แต่ไม่ต้องกังวลนะ เวลาใครมาถามเราจะช่วยแก้ข่าวให้ว่านากับพีชสนิทกันมาก เป็นแค่เพื่อนกันจริงๆ เดียลอบมองภัทรพลเห็นทำหน้านิ่งๆ แต่แววตาดูแปลกๆ แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไร เสียงโทรศัพท์ของศศินาก็ดังขึ้น เธอหยิบขึ้นมาดู ฮัลโหลแซนดี้ กินข้าวอยู่ เราบอกให้แล้ว เดี๋ยวก็แยกกันแล้ว วันนี้ไม่มีติว เดี๋ยวพีทเขาคงไปหาแซนดี้ตอนเย็น ใช่ไหมพีท ท้ายประโยคศศินาหันมาถามพีท แล้วยื่นโทรศัพท์ให้เขาคุยเอง ครับ แซนดี้ ภัทรพลเหลือบตามองศศินาที่ก้มหน้าก้มตากินข้าวต่อ ไม่สนใจอะไร คิดถึงแซนดี้มากเลยครับ ตอบแซนดี้ไป ตาก็เหลือบมองศศินาไป แซนดี้คิดถึงพีทไหม ศศินาหันไปยิ้มกับกี้และเดียเป็นเชิงล้อเลียนที่ภัทรพลอ้อนสาว ได้ครับ พีทไปหานะ ตามใจแซนดี้ทุกอย่างเลยครับ เจอกันครับ ภัทรพลคุยเสร็จก็ยื่นโทรศัพท์ให้ศศินา ลอบสังเกตสีหน้าของเธอก็ไม่เห็นความผิดปกติใดๆ กินข้าวต่อสลับกับคุยกับกี้ไปอย่างมีความสุข เธอไม่สนใจอะไรเขาเลยสักนิด น่าน้อยใจชะมัด การที่คนจะเข้าใจผิดจนคิดว่าเธอกับเขาเป็นแฟนกันนี่มันดูแย่ จนต้องฝากคนไปแก้ข่าวเลยหรือไง ศศินาไม่มีท่าทีผิดปกติที่เขาคุยกับแซนดี้ แต่คนที่ผิดปกติดูจะเป็นเดียมากกว่า ภัทรพลรู้ว่าเดียชอบเขาและคิดเกินเพื่อน หลังๆเขาเลยพยายามหลบเลี่ยงการไปไหนมาไหนกับเธอ2ต่อ2ตอนนี้ก็รู้สึกสับสนตัวเองเหมือนกันว่าต้องการอะไรจากศศินากันแน่ ถ้าศศินาคิดเกินเพื่อนกับเขา เขาจะหลบเธอเหมือนหลบเดียไหม ไม่มีคำตอบให้ตัวเอง รู้แต่ว่าตอนนี้หงุดหงิดที่คืนนี้ศศินาจะไปกินข้าวกับเพื่อน แทนการไปติวหนังสือกับเขา เมื่อกินอาหารกลางวันเสร็จเขาเลยจำต้องแยกย้ายกับเพื่อนเพื่อไปรับแซนดี้ เพราะศศินาบังคับให้เขาไป ใจจริงเขาอยากไปห้องสมุดกับศศินาเพื่อรอไปส่งเธอที่คาเฟ่ก่อน แต่ศศินาบอกกับเขาว่าไปหาแซนดี้ได้แล้วพีท อย่าปล่อยให้ผู้หญิงรอนานๆ สวยๆดีๆแบบแซนดี้ ถ้าเกิดเขาไม่รอแกขึ้นมาเดี๋ยวจะเสียใจ ขี้เกียจมานั่งปลอบแกทีหลัง เขาในเวลานี้เลยต้องมาเดินห้างสรรพสินค้ากับแซนดี้ พาเธอไปโยนโบว์ลิ่ง ดูหนังคีบตุ๊กตากินข้าวเย็น เรียกได้ว่าชดเชยกิจกรรมทุกอย่างที่เธออยากทำ ตลอดหลายวันที่ไม่ได้เจอกัน เขาควรจะสนุกแต่กลับดูนาฬิกาตลอดเวลา คิดแต่ว่าศศินาไปทำงานหรือยัง พอถึงเวลาที่เธอไปทำงาน เขาก็ดูนาฬิกาอีก ว่าศศินาใกล้จะเลิกงานหรือยัง วันนี้เธอจะไปกินข้าวกับเพื่อนที่ไหน พีทเป็นอะไร แซนดี้เห็นดูนาฬิกาตลอดเวลาเลย แซนดี้ถามเขาเพราะทนเก็บความน้อยใจไว้ไม่ไหว ภัทรพลเป็นอะไรไม่รู้ ตัวอยู่กับเธอแต่เหมือนใจลอยไปที่อื่น เปล่าครับ พีทแค่อยากรู้ว่าวันนี้พ่อจะกลับบ้านหรือยัง คือพีทมีธุระกับพ่อน่ะ นั่นเป็นเหตุผลเดียวที่คิดออก เขาอยากรีบกลับ อยากจะไปดูว่าวันนี้ศศินานัดกับใคร แน่นะ ไม่ได้นัดคนอื่นใช่ไหม แซนดี้มองหน้าเขาอย่างต้องการหาความจริง ไม่มีหรอก พีทไม่ได้นัดใคร แซนดี้มองหน้าเขา ภัทรพลไม่ได้ดูมีพิรุธ ศศินาก็บอกกับเธอแล้วยืนยันหนักแน่น ว่าภัทรพลไม่ได้แอบมีผู้หญิงที่ไหน เขาเชื่อศศินา เพราะศศินาสนิทกับภัทรพล ทุ่มครึ่ง ภัทรพลก็มาส่งแซนดี้ที่คอนโดมิเนียม พีทขึ้นข้างบนไหม แซนดี้เอ่ยชวนเขา เพราะปกติเวลาเจอกันภัทรพลจะต้องขอตามเธอขึ้นห้องทุกครั้ง แต่วันนี้เขาไม่ขอแปลกมาก ทั้งๆที่2เดือนกว่าที่ผ่านมา ภัทรพลไม่เคยรีรอที่จะขอขึ้นห้อง แม้ช่วงเดือนหลังเขาจะไม่ค่อยมาเจอเธอก็เถอะ พีทว่าจะรีบกลับบ้านไปหาพ่อนะแซนดี้ เอาไว้วันหลังนะครับ วันนี้พีทกลับก่อน แม้จะรู้สึกผิดหวังที่ภัทรพลไม่กระตือรือร้นที่จะอยากอยู่กับเธอ แต่แซนดี้ก็ฝืนยิ้มในความรู้สึกของเธอ เธอรักเขา แต่ภัทรพลกลับไม่กระตือรือร้นเท่าที่ควร เขาอ่านยากมาก นั่นดูเหมือนจะเป็นเสน่ห์ของเขา แต่มันก็ทำให้เธอเจ็บปวด